ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้องๆที่โรงเรียนนานาชาติรีเจนนะคะ ก็คือน้องพราวกับน้องสาธุนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ
ะ
ค่ะ ซึ่งน้องพราวนะคะก็คือเป็น Head Girl ของโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับปีนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องสาธุก็เป็น Head Boy ของโรงเรียน
อดีตครับ
อดีต Head Boy ของโรงเรียนนะคะ ต้องบอกว่าน้องๆสองคนนี้นะคะโปรไฟล์แบบแน่นมากๆนะคะ แล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาแชร์เรื่องการเรียนให้ฟังด้วยนะคะ ก็อย่างน้องพราวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเราเรียนที่โรงเรียนนานาชาติรีเจนแล้วเป็นยังไงบ้างคะระดับมัธยม
ก็หนูก็รู้สึกว่าที่นี่คุณครูเขาคือ supportive ดีนะคะก็คือถ้าเกิดสมมติว่าหนูมีปัญหาทางด้านการเรียนอะไรอย่างนี้หนูก็รู้สึกสบายใจที่สมมติว่าจะเดินเข้าไปหาคุณครูแล้วก็ถามคุณครูปรึกษากับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนคุณครูก็คือมีความรู้แน่นก็คือเหมือนกับว่าพอสมมติหนูมีคำถามเกิดข้อสงสัยในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยคุณครูเขาก็สามารถตอบคำถามหนูได้แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ แล้วอย่างน้องสาธุนี่คือตอนนี้เป็นปีสุดท้ายที่เรียนที่รีเจนแล้วถูกไหมคะกำลังจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่า2 ปีสุดท้ายของรีเจนเนี่ยเขาเรียนหลักสูตร IB ด้วยเนาะเป็น IB Diploma Program เนี่ยค่ะการเรียน IB Diploma Program นี้ยากง่ายยังไงบ้างคะเพราะว่าอย่างที่พี่เคยได้ยินมาก็คือมันค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะ IB เนี่ย
ครับผมก็ต้องพูดว่ายากไหมก็ยากครับแต่ว่าไม่ได้เกินไปที่แบบไม่มีใครทำได้ผมเชื่อว่าทุกคนและเพื่อนๆของผมทุกคนที่เรียนมาทำได้หมดทุกคนแต่แค่ต้องการความพยายามแล้วก็
อืม อืม อืม
แบบมุ่งมั่นนิดหน่อยตั้งใจพอ
อืมอืม
แบบเรียน IB แล้วก็ต้อง give it your best give it your all ทำให้ดีที่สุดครับผม
อืม อืมค่ะแล้วน้องน้องสาธุมองว่าการที่เราเรียนหลักสูตร IB Diploma เนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้างเพราะว่าจากที่ดูตัวหลักสูตร IB เองมันเหมือนเป็นการ balance ทั้งเรื่องของวิชาการด้วยเรื่องของกิจกรรมด้วยอันนี้ช่วยอะไรกับเราบ้างคะ
อ๋อ หลายอย่างเลยครับเพราะหนึ่งอย่างแรกเลยคือกิจกรรมที่เราได้ทำในตลอดช่วงเวลา2ปีที่เรียน IB เนี่ย
อืม
เราเอามาใส่ portfolio ของเราเวลาเรายื่นมหาลัยก็ได้
อืม
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยIB ก็ฝึกแบบฝึกให้skill เราได้ด้วยเราต้องเขียนอะไรที่เรียกว่า internal assessment IA EE research paper หลายๆอย่างที่เราต้องเขียนพวกเนี้ยพอเราในอนาคตพอเราขึ้นมหาลัยหรือไปทำงานเราก็ต้องเขียนหมดมันเป็นการฝึกวิชาที่เราจะต้องแบบเก็บไว้ไปตลอดชีวิตฝึกตั้งแต่ตอนนี้เลยพอเราไปมหาวิทยาลัยเราจะได้ไม่แบบช็อกมากเราจะได้แบบเหมือนเตรียมตัวมาแล้วอะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม อืมใช่เพราะว่า ดูแล้วแบบว่าโครงสร้างของการเรียนที่เป็นหลักสูตร IB อ่ะจริงๆแล้วคล้ายๆกับการเรียนในมหาวิทยาลัยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเหมือนเป็น
ใช่ไหมคะเพราะต้องเขียน essay ด้วยต้องทำ research แถมยังต้องทำกิจกรรมด้วยซึ่งปกติแล้วเนี่ยแบบเด็กในระดับมัธยมปลายเนาะจะบอกว่าการเตรียมเพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันค่อนข้างเข้มข้นเนาะแล้วเราทำยังไงให้เราแบบว่าเหมือนสามารถที่จะแบ่งเวลาส่วนนี้ให้มันสามารถทำได้ทุกอย่างแบบ
อืม
balance ชีวิตทั้งเรื่องกิจกรรมด้วยทั้งเรื่อง การเรียน academic ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากประสบการณ์เนี่ยผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีปัญหาในด้านนี้เท่าไหร่เพราะว่า คุณครูและแบบทุกคุณครูทุกคนในโรงเรียนนี้ที่มีประสบการณ์สอน IB มาหลายปีแล้วเนี่ย ทุกท่านจะเข้าใจว่าการทั้งเรียน IB ที่ก็ใกล้เคียงกับมหาลัยแล้วแล้วก็เตรียมตัวเข้ามหาลัยเนี่ยมันเป็นสองอย่างที่แบบต้องเป็นภาระหนักมากแล้วต้องการความตั้งใจสูงมากซึ่งคุณครูเนี่ยจะเข้าใจและจะรู้จักการ
อืม
balance workload ให้เรามีบางช่วงที่เราอาจจะต้อง focus on portfolio เพราะว่า deadline กำลังจะมาถึงแล้วอะไรแบบนี้งาน IB จะผ่อนลงนิดหน่อย IB เป็นคอร์สที่ไม่ใช่การเรียนติวสอบไปเสมอไปบางช่วงเวลาก็ต้องทำโปรเจกต์พอช่วงเวลาทำโปรเจกต์ช่วงแรกๆอาจจะงานเบาหน่อยนิดนึง
อืม อืม
ต้อง plan เฉยๆซึ่งมันทำให้มัน create ความ balance ที่ทำให้เด็กๆแบบสำหรับผมในประสบการณ์ผมเนี่ยไม่ทำให้ workload มันมากเกินไปแบบจนแบบไม่ไหวอะไรแบบนี้ครับ
อืมค่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องกิจกรรมของโรงเรียนนะคะก็ทราบมาว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยคือเป็นเด็กที่นอกจากจะเรียนดีแล้วเนี่ยยังทำกิจกรรมแบบเยอะมากเพราะว่าอย่างน้องพราวนี่ก็เคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียนใช่ไหมคะแล้วน้องสาธุนี่ก็คือเป็นนักดนตรีเป็น
ใช่ค่ะ
ครับผม
music scholarship ด้วยโหแบบไม่ธรรมดาเลยอันเนี้ยคืออย่างที่โรงเรียนเนี้ยเขาเน้นเรื่องสำหรับเวลาเราเรียนเนี่ยเรารู้สึกว่าโรงเรียนเขาเน้นเรื่องกิจกรรมอะไรให้เราแบบเยอะมากน้อยแค่ไหนคะนอกจากด้านวิชาการเนี่ย
อ่ะครับ
ก็จริงๆแล้วกิจกรรมก็คือแบบมีการเหมือนกับว่าโปรโมททุกทุกวันเลยค่ะคือที่โรงเรียนเนี่ยจะมีการเหมือนส่ง student notices ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นการส่งอีเมลทุกเช้าเหมือนกับว่าบอกรายละเอียดว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
อืม
ก็คือในทุกๆวันเนี่ยเท่าที่หนูอ่านมาเนี่ยทุกวันจะมีกิจกรรมตลอดเลยค่ะก็คือมีการเขียนว่าวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมที่เราจะไปจอยกับโรงเรียนที่อื่นโดยการใช้แบบเป็น round square conference อะไรอย่างนี้
อืมค่ะ
หรือว่ามีการรับสมัครโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือหนูก็คือทำหน้าที่แค่เหมือนกับว่าอ่านพวก student notice พวกนี้ ถ้าเกิดสนใจอะไรก็เหมือนสามารถไป apply กับคุณครูได้เลยค่ะ ก็คือกิจกรรมพวกนี้ก็จะได้รับการส่งเสริมที่ดี
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้น้องพราวมีพูดถึงตัว Round Square เนาะ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับโรงเรียนนานาชาติรีเจนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่อยู่ในกลุ่ม Round Square ด้วยอันนี้น้องพราวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่า Round Square นี่เขาทำอะไรกันบ้างคะ
Round Square ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆเหมือนองค์กรที่รวบรวมพวกโรงเรียนจากต่างประเทศหลายๆประเทศรวมด้วยกันนะคะก็คืออย่างประเทศไทยก็มีที่ Regent อย่างที่อเมริกาก็มีเป็นพวกโรงเรียนที่อยู่ที่นู่นหรือตามยุโรปหรือว่าในต่างประเทศเองก็คือก็จะมีโรงเรียน
อืม อืม
Round Square ค่ะ ซึ่งในพวกRound Square พวกนี้ก็คืออาจจะมี conference เกิดขึ้น conference คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นการจัดกิจกรรมค่ะ
อื ม
โดยที่จะมีธีมของทาง Round Square ขึ้นมา เช่น leadership
อืม
democracy environment activity อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะได้เจอกับพวกนักเรียนจากต่างประเทศ แล้วก็มีเพื่อนใหม่ๆจากต่างประเทศเยอะแยะเลยค่ะ
อืม อืม ก็คือเหมือนเป็นกิจกรรมที่นักเรียนในโรงเรียนรีเจนต์
ค่ะ
แลกเปลี่ยนกับนักเรียนที่อยู่ในกลุ่ม Round Square ทั่วโลกถูกไหมคะซึ่งเขาปกติเวลาทำกิจกรรมก็คือเมื่อกี้ที่น้องพราวพูดก็คือมีการทำแบบ
ใช่ค่ะ
conference กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดก่อนช่วงโควิดใช่ไหมคะก็คือที่โรงเรียนเราก็เคยจัดเป็น conference ขึ้นมาค่ะก็คือเชิญนักเรียนจากต่างประเทศมาที่โรงเรียนเรามาทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องด้วยว่ามีช่วงโควิดใช่ไหมคะตอนนี้กิจกรรมทั้งหมดก็เลยเป็นออนไลน์
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะอาจจะง่ายขึ้นสำหรับเราก็ได้ค่ะเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินหรือว่าไปต่างประเทศใช่ไหมคะ
อืม อืมค่ะแล้วเราก็ได้แบบแลกเปลี่ยนความรู้เนาะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับเพื่อนที่อยู่ในต่างประเทศที่นี่ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าเตรียมพร้อมสู่ความเป็นแบบ
ค่ะ แลกเปลี่ยนความคิดด้วยค่ะ
global citizenship ของจริงเลยเนาะเพราะว่านอกจากเพื่อนในโรงเรียนซึ่งก็จะมีเพื่อนที่เป็นเพื่อนต่างชาติแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะแบบแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดแนวความคิดวัฒนธรรมอะไรกับเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศจริงๆด้วยถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะก็อย่างน้องสองคนเนี่ยก็อย่างที่บอกตอนแรกว่าเป็น Head Boy กับ Head Girl ของโรงเรียนด้วยอันนี้ช่วยเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เราทำในฐานะ Head Boy กับ Head Girl นี่คืออะไรแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราได้เป็น Head Boy กับ Head Girl นี่มันให้อะไรกับเราบ้าง
Head boy กับ Head girl เนี่ยผมสำหรับผมหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของ Head boy และ Head girl ก็คือ การดูแลแล้วก็ make sure เลยว่า บรรยากาศในโรงเรียนเนี่ยเป็นบรรยากาศที่น่าอยู่ที่ทุกคนอยากมาเรียนแล้วก็
อืม อืม
ที่ทุกคนแบบ ไม่มีการ กลัวที่จะพูดอะไรขึ้นมา complain อะไรขึ้นมาหรือว่าอาจจะ
อืม
raise ประเด็นปัญหาที่เราอาจจะมีขึ้นมาครับผม
อืม
สิ่งที่การเป็น head boy สอนผมเนี่ยก็คือมันให้ประสบการณ์ leadership ของผม
อืม
มากมายมากเลย แบบแต่ละงานที่ผมแบบทำแต่ละงานที่ผมช่วย lead อะไรแบบเนี้ยมันช่วยทำให้เรารู้ว่าแบบเฮ้ยแบบอะไร what's the most efficient way ที่จะ communicate กับคนอื่นที่จะ
อืม
แบบสื่อสารกับทีมงานทีมของทุกคนอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมค่ะซึ่งทีมงานที่เหมือนเป็น student council อย่างนั้นถูกไหมคะ
ใช่ครับเป็นพวก จะมีกลุ่มเด็กที่เรียกว่า prefect ที่
Prefect
ทุกๆปีจะมีมาเพื่อที่จะช่วย head boy head girl ทำงานไปด้วยกันครับผม
อืม ค่ะซึ่งก็จะไม่ใช่แค่ระดับชั้นเราระดับเดียวถูกไหมก็คือทำงานร่วมกับรุ่นน้องในระดับชั้นอื่นๆด้วยถูกไหมคะ
ครับผม ก็สำหรับทุกๆปีเนี่ยจะมีrepresentative
ก็
ของแต่ละปีที่จะ
ค่ะ
มาประชุมกันเหมือนแบบ อาจจะเป็นตัวแทนจากห้องมาบอกปัญหาที่เพื่อนๆในห้องอาจจะรู้สึกแบบไม่สบายใจไม่พอใจอะไรบางอย่าง พวกนี้ก็จะ เอามาแล้วก็เอามา raise พูดให้ prefect ฟัง prefect ก็จะมาประชุมกันแล้วก็อ่ะเราจะแก้ยังไงดีเราแก้อะไรได้บ้างอะไรแบบนี้ครับ
แล้วสำหรับน้องพราวคิดว่าการที่เราได้เป็น Head Girl นี่มันให้อะไรกับเราบ้างคะ
คือด้วยความที่ว่าคือในฐานะที่เป็นเยีย12เนาะเราก็จะมีความเป็น senior นิดนึงมันก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนหนูรู้สึกว่าเป็นเหมือนสะพานระหว่างนักเรียนไปสู่คุณครูค่ะเพราะว่าคือด้วยความที่อายุของเราก็ใกล้เคียงกับนักเรียนที่นี่
ค่ะ
หนูก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับว่าหนูได้เป็น representative สำหรับพวกความคิดของพวกน้องๆทุกคนรวมถึงเพื่อนๆหรือว่ารุ่นพี่เองเนี่ยที่จะสามารถไปคุยกับคุณครูว่าเราสามารถแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง แล้วก็อีกทั้งก็แบบเป็นการ support พวกทุกคนที่โรงเรียนนี้ให้รู้สึกเหมือน comfortable กับที่นี่เนาะมาเรียนอย่างมีความสุขแล้วก็มี environment ที่ friendly ค่ะ
ค่ะซึ่งการที่น้องๆได้เป็น Head Boy กับ Head Girl ที่นี่เนี่ยนอกจากว่าที่น้องๆเขาจะได้ประสบการณ์เนาะในการที่เราได้ทำงานร่วมกับคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในอายุเดียวกับเราเนาะอาจจะเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ได้ฝึกทักษะหลายๆอย่างนะคะจริงๆแล้วการที่เราได้เป็นสภานักเรียนหรือว่าแบบการได้เป็น Head Boy Head Girl อย่างเงี้ยมันก็ยังดีกับตัวน้องๆเองในแง่ของโปรไฟล์หรือว่าการทำ portfolio ของตัวเองด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าน้องๆสองคนเนี่ย เตรียมที่จะไปเรียนหมอส่วนน้องสาธุนี่คือได้รับการตอบรับนะคะจากมหาวิทยาลัยแพทย์เรียบร้อยแล้วในเมืองไทยด้วยเนาะน้องพราวนี่คือก็เตรียมตัวที่จะไปเรียนแพทย์เหมือนกันถูกไหมคะอยากจะให้แนะนำนิดนึงค่ะว่าเราเป็นเด็กนานาชาติเนาะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการที่เราอยากจะเรียนหมอในเมืองไทยเนี่ยมันมีความยากหรือมันมีความง่ายยังไงบ้างอยากให้น้องสาธุเพราะว่าได้รับตอบรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ถ้าพูดถึงในมุมมองของการเป็นเด็กนานาชาติเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ ยากกว่าหรือง่ายกว่าหลักสูตรไทยไปเท่าไหร่เลยผมรู้สึกว่าแต่ละรอบเนี่ยรอบหนึ่งกับรอบสามเนี่ยมันก็มีความยากและง่ายแตกต่างกัน สำหรับผมแน่นอนผมเป็นเด็กนานาชาติผมก็จะถนัดรอบหนึ่งมากกว่าอยู่แล้วถ้าพูดตรงๆก็คือผมไม่คิดว่าผมสอบรอบสามได้ แต่ผมสอบรอบหนึ่งได้เพราะว่าผมเก็บกิจกรรมมาเยอะผมเตรียม port ผมเตรียมสัมภาษณ์มาซึ่งมันก็แล้วแต่เด็กๆแต่ละคนว่าสิ่งที่ถนัดเนี่ย คืออะไรแบบ น้องๆถนัดหรือว่าน้องๆอาจจะแบบรู้สึก comfortable กับอะไรมากที่สุดผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่ตัวคนจริงๆครับไม่ค่อยเกี่ยวกับการ หลักสูตรที่เราเรียนมาเท่าไหร่เพราะว่าก็มีเด็กไทยที่มาสอบรอบหนึ่งติดเหมือนผมเหมือนกัน
ค่ะแต่ว่าอย่างเมื่อกี้น้องน้องสาธุมีพูดแล้วรอบหนึ่งก็คือรอบ
ครับผม
portfolio ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งการที่จะได้รับการตอบรับจาก คณะแพทย์รอบ portfolio เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องมีการเก็บ port หมายถึงว่าเก็บการทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่เอาไปยื่นดูว่ามหาวิทยาลัยเขาก็จะดูว่าเรามีคุณสมบัติที่ตรงกับสิ่งที่มหาวิทยาลัยต้องการหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้น้องสาธุก็บอกแล้วว่าในแง่มุมของการที่เราเรียนนานาชาติหรือว่าเราเรียนโรงเรียนไทยเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอุปสรรคอะไรถึงแม้ว่าโอเคเราเรียนนานาชาติภาษาไทยเราอาจจะไม่ได้เก่งมากถูกไหมแต่ว่าสำหรับในแง่ของการเตรียม
อ่า ครับผม
portfolio เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่คิดว่าเด็กนานาชาติเนี่ยได้เปรียบเนาะเพราะว่าอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนนานาชาติรีเจนเนี่ยคือก็ค่อนข้างเน้นให้เด็กได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายแล้วก็ด้วยหลักสูตร IB Diploma ซึ่งเป็นหลักสูตร2ปีสุดท้ายเนี่ยก็เป็นหลักสูตรที่เน้นให้เด็กได้ทำกิจกรรมด้วยก็สามารถช่วยได้เยอะเหมือนกันถูกไหมคะ
อ่า ถูกต้องมากๆเลยครับคือ การที่เรียนที่ Regent เนี่ย ผมได้ประสบการณ์ผมได้opportunity การแสดงดนตรีการทำ community service project medical volunteer ที่เราทำด้วยกัน2 คนผมก็ใส่เข้าไปใน
อืม
portfolio การเรียน IB มันเป็นหลักสูตรที่เราจะต้องเก็บงาน service เก็บงาน creativity เก็บงาน activity เรียกว่า CAS CAS
อืม
Creativity Activity Service
อืม
งานอะไรพวกเนี้ยบางงานที่ผมทำผมก็สามารถใส่เข้าไปใน portfolio ของผมได้ ซึ่งมันช่วยมากๆ เพราะว่า เวลาเราก็มีไม่เยอะเนาะโดยการที่เราสามารถเอางานโรงเรียนไปใส่พอร์ตด้วยได้ แล้วมันก็ช่วยเราในการแบบเรียนให้จบได้เนี่ย
อืม
มันเหมือนแบบ two birds with one stone มันติ๊กไปหมดได้สองอย่างเลย
อืม อืมอืม
ซึ่งมันช่วยเราแบบช่วยลดภาระเรามากครับผม
อืมค่ะเมื่อกี้น้องสาธุมีพูดนิดนึงเกี่ยวกับ Medical Volunteer Group นะคะ
ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวให้น้องพาวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยมันคืออะไรคะ
ค่ะก็คือ Regents Medical Volunteer Society นะคะก็คือเป็นเหมือนคลับค่ะก็คือสำหรับนักเรียนที่มีความสนใจทางด้านการแพทย์รวมถึงมีความสนใจทางด้านแบบการทำกิจกรรมจิตอาสา
อืม
โดยเราสามารถที่จะแบ่งกิจกรรมของคลับเราออกได้เป็นสองอย่างนะคะอย่างที่หนึ่งก็คือเป็นการที่จะ raise fund แล้วก็ fundraising นะคะจัดกิจกรรมพวกนี้อย่างปีที่ผ่านมาเองเนี่ยทางคลับของเราก็ได้มีการจัดเป็น
อืม
house competition ค่ะ ก็คือให้นักเรียนจากแต่ละสีนะคะคือพยายามที่จะ donate ของให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะสามารถส่งไปให้กับทางโรงพยาบาลบรรพตพิสัยที่นครสวรรค์ได้ค่ะโดยที่พวกของที่เราจะได้รับมานะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารแห้งแอลกอฮอล์แล้วก็พวกหน้ากากต่างๆค่ะ
อืม อืม
ส่วนอันดับที่สองเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นการที่เราได้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลค่ะเป็นโรงพยาบาลบรรพตพิสัยค่ะโดยเราจะได้เห็นว่าแบบ
อืม
โรงพยาบาลมีการจัดการบุคลากรทางการแพทย์ยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็มีการ shadow หมออะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืมค่ะแล้วอันนี้ไปฝึกงานนานไหมคะตัวที่เป็น
ตัวฝึกงานนี่คือแล้วแต่ระยะเวลาค่ะบางครั้งเราก็จะไปประมาณ5วันแล้วก็บางครั้งก็เราก็ไปประมาณ3วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือไปช่วงปิดเทอมอย่างนี้ไหมคะหรือว่าไปอืมค่ะโอเคค่ะบอกเลยนะคะว่าน้องทั้งสองคนนี้สมแล้วที่เป็นแบบ
ค่ะใช่ค่ะ
Head Boy กับ Head Girl ของโรงเรียนนะคะเพราะว่าแบบโปรไฟล์แน่นมากคือทำได้ยังไง balance ทั้งเรื่องของวิชาการเนาะแล้วก็กิจกรรมซึ่งแบบว่าฟังดูนี่ไม่น้อยเลยนะคะมีอะไรให้ทำเยอะมากสุดท้ายเดี๋ยวพี่อยากจะให้น้องๆทั้งสองนะคะช่วยเล่านิดนึงถึงความประทับใจกับโรงเรียนนานาชาติรีเจนเนาะเดี๋ยวอาจจะให้น้องสาธุก่อนเพราะว่ากำลังจะจบแล้วเนาะเราเรียนมาตั้งหลายปีเรารู้สึกว่าโรงเรียนเราเนี่ยแบบมีความประทับใจอะไรในโรงเรียนมากที่สุดค่ะ
อืมสำหรับผมเนี่ยประทับใจแบบอันดับหนึ่งเลย ก็คงจะเป็นความที่โรงเรียนได้ให้โอกาสผมในหลายๆมุมหลายๆงานมากๆจริงๆครับความที่ผมเป็นนักเรียนทุนดนตรีเนี่ยโรงเรียนก็ได้ให้โอกาสที่จะแสดงต่อหน้าทูตเอสโตเนียแสดงต่อหน้าทุกคนในโรงเรียนไปแสดงงานต่างๆไป represent โรงเรียนอะไรพวกเนี้ยเป็นงานที่ไม่ใช่แค่สามารถเอามาใส่พอร์ตของผม แต่ว่ามันช่วยให้ผมแบบเติบโตในทั้งฐานะนักแสดงแล้วก็ฐานะแบบเป็นแบบคนด้วยแบบโตขึ้นมากๆเลยครับต้องแบบขอบคุณโรงเรียนนี้มากๆจริงๆที่ให้โอกาสผมแบบหลายงานมากจนเลี้ยงผมตั้งแต่อยู่
อืม
year 5อยู่ตึก primary จนตอนนี้ผมอยู่ secondary ผมจะจบแล้ว
อืมค่ะและอย่างน้องพราวล่ะคะ
ค่ะที่หนูชอบมากที่สุดเลยก็คือเป็นความ supportive ของคุณครูค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าไม่ว่าหนูจะมีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเหมือนกับว่ามีปัญหาก็ทั้งอาจจะมีปัญหากับเพื่อนอาจจะมีปัญหาทางด้าน
อืม
academic อาจจะมีปัญหาทางด้านพวกกิจกรรมอะไรต่างๆคุณครูเขาพร้อมรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือหนูตลอดเวลาเลยค่ะ
อืม อืม
มันทำให้หนูรู้สึกแบบ touch มากที่ว่าแบบเออเราก็มีความสำคัญเนาะแบบแค่คุยกับเขาเขาก็แบบมีความ
อืม
eager ที่จะแบบแก้ปัญหาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รู้สึก comfortable มากค่ะ
อืมโอเคค่ะก็ถ้าอย่างนั้นต้องขอบคุณน้องพราวกับน้องสาธุมากนะคะที่วันนี้มาเล่าประสบการณ์แบบดีๆของโรงเรียนนานาชาติรีเจนให้ทุกท่านได้ฟังนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ